ยังอยู่กันในแมป UFO Simulator กันเหมือนเดิมนะครับ จะมาสำรวจโลกใหม่ ไปได้แล้วนี่ ตู้สุ่ม ครั้งละหนึ่งพัน เริ่มจะนานละ มาอัปเกรด ยู เอฟ โอ ก่อน เปิดได้สองครั้ง ตัวแรได้ไหม โอ้โห ผ่านหน้าไปเลย คอมมอนว่ะ โอ้โห ตัวดีๆผ่านหน้าไปหมดเลย ได้มาอีกหนึ่งหมื่น ไปไปสารต่อ โอ้โห ไม่มีวี่แววตัวแรเลย คอมมอนยาวๆไปเลย ไม่มีดวงเลยวันนี้ เฮ้ย legendary โอ้โห ผ่านหน้าไปซะงั้น common อีกแล้ว มาบ่อยจัด ขอแค่ตัว rare โอ้โห ผมว่าเก็บเงินปลดล็อกโซนต่อไปดีกว่า เกลือจัด ห้าหมื่นแล้วนี่ ฟาร์มจนลืมดูเลย มีกล้อง มีกล้อง ห้าพัน ดูตู้สุ่มหน่อย โอ้โห ครั้งละห้าหมื่น ห้าดาวสีน้ำเงิน ทำไมมาโลกใหม่ไม่มีใครเลยเนี่ย ไม่เจอผู้เล่นคนอื่นเลย หนึ่งล้านได้ไหม <laughs> ผมว่าน่าจะได้หนึ่งล้าน หรือไม่ก็ห้าแสน สองแสนเอง <laughs> คาดเยอะไปหน่อย สุ่มได้สี่ครั้ง legendary มาเลย โอ้โห uncommon Pirate Dog ว่ะ <laughs> นี่ตัวแหลเฮ้ย epic โอ้โห New Year Dog <laughs> อะไรวะน่า Dog Toy แต่ละชื่อนอ legendary โอ้โห ตัวเดิมปะเนี่ย ชัดเลย เกลือจัด เฮ้ย ครบเซตปะนี่ เฮ้ย ครบเซตเลย หัวเล็ดไหลเล็ด <laughs> ครบเซตจริง สองล้าน ไป เปิดกล่อง หนึ่งหมื่นห้า โอเค ตู้สุ่มอยู่ไหนเนี่ย อ้าว ไม่มีตู้สุ่ม เฮ้ย นี่ไง เจ็ดดาว legendary พลังงานสามแสนเจ็ดหมื่นห้า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอตอนนี้ก่อน โอ้โห ครึ่งหลอดอยู่เลย ต้องไปอัปเกรดละ อย่าเพิ่งหายนะ legendary ขอตัวนี้ก่อนแป๊บนึง โอ้ยช้าจัดเลย เจ็ดดาวสีน้ำเงิน ห้าล้านไปเลย ได้ชัวร์ห้าล้านอะ เกินมาแปดล้านเลยดูดิ โอ้โห เยอะจัด legendary อยู่ไหน มามามา กลับไปอัปเกรดก่อน ไปไปไปฟาร์มต่อ เออ เมื่อกี้ได้อะไรมา ไม่ได้ดูเลย หัวแรดถอดออก แล้วก็ใส่อันนี้ สิบล้านกว่า น่าจะสิบ สิบห้าล้าน น่าจะได้อยู่ สิบหกล้านอะ ยี่สิบเก้าล้านเลย สี่สิบล้าน ขาดอีกสิบ เออ ไม่ได้ดูของเลย drop อะไร หัวสิงโต Hungry Lion สิงโตหิวซะด้วย อันนี้สิงโตหิวเหรอ ส่วนต่อไป ไป หนึ่ง million สิบดาวสีเขียวสูงสุด ดูตู้สุ่มหน่อย ครั้งละ ยี่สิบห้าล้าน เฮ้ย ตัวเดียวได้มาสองร้อยกว่าล้านเลย เยอะจัด ไปสุ่มดิ ได้มาเยอะจัดอย่างนี้ Legendary โอ้โห epic epic โอ้โห เบรกไม่อยู่ว่ะ กระเป๋าเต็ม สุ่มต่อ สุ่มต่อ ตัวแรตัวแรโอเค โอ้โห โอ้โห ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน แป๊บนึง โซนต่อไปหนึ่ง million เฮ้ย จะได้แล้วนี่ ต่อ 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 epic ไหม epic โอเค คูณเท่าไหร่ คูณสามสิบ แล้วก็บวกสี่พันพลังงาน ขอ epic สักตัวหนึ่งพอเลย ไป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  โอเค รู้เรื่อง อ้าว นี่มันไปได้แล้วนี่ ฟาร์มเพลินไปหน่อย ไม่มีกล่องให้เก็บ แต่มีตู้สุ่ม ได้สองครั้ง โอ้โห ตู้นินจาใช่ไหมเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าโลกใหม่มันเกลือจัดเลย เฮ้ย legendary ตัว rare common ตัว rare โอเค ประตูต่อไป ห้าร้อย billion ทำไมมันดูหลอนๆเนี่ย โอ้โห ช้าจัดเลย นี่ขนาดเมื่อกี้ไปอัปเกรดมาแล้วนะ อย่างนาน ผมว่าถัดจากโซนเนี้ย ไอที่ rebirth อะปลดล็อกโซน ทำไมโซนนี้โล่ YouTube เต็มไปเลย หนึ่งแสน หนึ่งล้าน หนึ่งแสน หนึ่งล้าน หวังว่าสักวันหนึ่งช่องของผมจะไปถึงนะครับ <laughs> ตั้งแต่โซนที่หนึ่งจนมาถึงโซนเนี้ย ผมยังไม่เจอผู้เล่นคนอื่นเลย เหงาจัด โอเค นึกว่าจะต้องฆ่าอีกสามตัว ไม่ต้องละ ชัดเลยเห็นไหม และนี่คือที่ rebirth ซึ่งไม่รู้ว่ามันเรียกอะไรเนี่ย ไอ้วงกลมสีแดงๆแล้วมีสี่เหลี่ยมสีเทาตรงกลางเนี่ย Roblox หรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ Roblox นี่ไง Roblox token ได้มาหนึ่ง ขาดอีกสอง จะต้อง rebirth สินะ อ้าว ไม่มีตู้สุ่ม โอ้โห โอ้โห แล้วตัวหนึ่งสองจุดสอง billion อย่างเยอะ ตัวธรรมดาอยู่ไหนหมดเนี่ย <laughs> ไม่มีเลย เอ้า เวรกรรม ถ้างั้นก็ไปเปิดตู้สุ่มโซนนู้นก่อน สิบ billion ได้สามครั้ง ขอ legendary มาเลย ไม่ต้องพูดเยอะ โอเค ขอบคุณครับ เฮ้ย godly เฮ้ย เฮ้ย epic โอ้ย ขายฝันซะงั้น Epic Epic โอเค Metal Ninja โอ้โห อีกนานเลย กว่าจะเสร็จอย่างนาน หนึ่งจุดสาม trillion drop อะไรมาเนี่ย เทคนิคเลยนะครับ ก่อนที่จะ rebirth เนี่ย คุณจะต้องมีสัตว์เลี้ยง หรือว่าหมวกดีๆก่อน เวลาฟาร์มกลับมาเนี่ย มันจะไม่นาน เพราะฉะนั้นจะเอาไปสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนเลย ไปสุ่มตั้งนาน ยังไม่เสร็จอีกเหรอโอ้โห เหลืออีกเยอะเลย ไม่รอละ ถ้างั้นก็ไป rebirth เลย ไป ได้มาสองโทเค็น และก็เหมือนเคย จะต้องมาวน loop ฟาร์มอีกเหมือนเดิม จนกว่าจะปลดล็อกโซนห้าสิบโทเค็นได้ โอ้โห อย่างนาน <laughs> ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกัน คนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ